ใหญ่ผิดปกตินึกว่าไข่จระเข้หนุ่มอ่างทองวิ่งเตลิดเปิดแนบ แจ้งกู้ภัยให้มาดู แต่กลายเป็นไข่เฮียของจริง ด้านคอหวยนับไข่ตัวเฮียรัวๆสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มอ่างทองนะคะเข้าไปตัดไม้ในป่าพบ ไข่ ตัวเงินตัวทองนะคะเท่าขนาดไข่เป็ดนะคะตอนแรกนึกว่าไข่จระเข้เพราะใบใหญ่นะคะวิ่งเปิดแนบเลยนะคะต้องแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเก็บนะคะ สมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะคะให้ไปช่วย ตรวจไข่ใบขนาดใหญ่ที่มีอยู่จำนวนมากที่บริเวณป่าริมถนน สายอ่างทองสิงห์บุรีหมู่ที่ 4 ตำบล ย่านชื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ จึงประสาน กับเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญเข้าไปตรวจสอบ พบว่าเป็นโพรงไม้ขนาดใหญ่อยู่ในป่าข้างทางนะคะแล้วก็มีไข่สีขาวใบขนาดใหญ่เท่ากับไข่เป็ดนะคะมีอยู่จำนวนมากนะคะจากการตรวจสอบนะคะพบว่าเป็นไข่ตัวเงินตัวทองนะคะหรือตัวเหี้ยเนี่ยนะคะจึงได้ทำการเก็บกู้มาทั้งหมด นี่เลยนะคะพี่คนเดิมนี่นะคะพี่ผู้หญิงคนเดิมที่เป็นกู้ภัยของอ่างทองนี่นะคะซึ่งมีความชำนาญเกี่ยวกับการ จับสัตว์เลื้อยคลานนะคะ นี่เลยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะไข่เหี้ยของจริงนะคะไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะ ไข่ฟองใหญ่มีจำนวนถึง25ฟองเลยนะคะโดยนำใส่กล่องพลาสติกพร้อมกับดินภายในโพรงเพื่อนำไปปล่อยที่ปลอดภัยนะคะ โดยคนที่เห็นไข่เหี้ยคนแรกนะคะคือนายสมยศนะคะอายุ29ปีนะคะคนตัดต้นไม้นะคะเล่าว่าเขาได้เดินทางมารับจ้างตัดต้นไม้ในป่าดังกล่าวทั้งหมด5คนขณะนั้นได้เหลือบไปเห็นตัวเงินตัวทองตัวขนาดใหญ่มากตอนแรกคิดว่าเป็นจระเข้ เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆเจ้าตัวเงินตัวทองก็วิ่งหนีไปแล้วก็ได้มองไปที่โพรงดังกล่าวพบว่ามีไข่ใบใหญ่คล้ายไข่เป็ดจำนวนมากจึงแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาทำการตรวจสอบพบว่าเป็นไข่ตัวเงินตัวทองจำนวนถึง25ฟองเลยนะคะ ในขณะที่นาย ปุณภพนะคะอายุ68ปีนะคะชาวบ้าน ในที่แห่งนั้นนะคะเล่าว่าบริเวณดังกล่าวพบตัวเงินตัวทองและก็งูเหลือมตัวขนาดใหญ่เป็นประจำ ส่วนไข่ตัวคุณลุงท่านนี้นะคะยังเล่าต่ออีกว่าเคยได้ยินว่า ไข่ตัวเงินตัวทองนั้นเป็นยาบำรุงอย่างดีด้วยนะคะแต่เนื่องจากเป็นสัตว์สงวน จึงไม่อยากให้ใครนำไปกินหรือทำร้ายนะคะ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เก็บไข่ทั้งหมดไป เพื่อนำไป ที่ธรรมชาติห่างไกลบ้านผู้คนนะคะ จะได้ฟักออกมาเป็นตัวนะคะ และครั้งนี้นะคะบรรดาคอหวยนี่ แห่ส่องเลขเด็ดตีเลขเด็ดนะคะ โดยการนับจำนวนไข่ตัวเงินตัวทองนะคะ แน่นอนนะคะ 2552 นี่มาแรงแน่งวดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เหมือนไข่ไก่จริงๆนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ไข่ตัวเงินตัวทอง ชาวบ้านเขาเชื่อว่าไข่พวกนี้จะนำโชคมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ